วิธีสมัคร Hotmail เราทำในมือถือได้นะครับ และนำเมลนะครับไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ รวมไปถึงสามารถใช้บริการของ Microsoft ได้ฟรีเลยนะครับ ก็ให้เรานะครับไปโหลดแอป Outlook อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ Microsoft Outlook นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ใน Play Store เข้าไปแบบนี้เลย และถ้าเจอแอปแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งลงในมือถือได้เลยครับ เมื่อกดติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเปิด ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดสร้างบัญชีผู้ใช้ใหม่ ต่อมาให้กดตามเบนซ์แบบนี้นะครับ ให้กดลงชื่อเข้าใช้ และกดสร้างบัญชี เมื่อเข้าหน้าสร้างบัญชีได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาสร้างอีเมลใหม่ในช่องนี้ได้เลยครับต้องการนะครับเป็นชื่อผู้ใช้อะไรก็ป้อนเข้าไปได้เลยครับ โดยที่ชื่อผู้ใช้นะครับจะต้องไม่ซ้ำกับคนอื่นนี่นะครับ ถ้าป้อนชื่อผู้ใช้เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาใส่ @hotmail.com นี่นะครับ ถ้าชื่อที่เราป้อนไปนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ ก็ให้เรากดถัดไปได้เลย หน้าต่อไปนะครับ ให้เรามาสร้างรหัสผ่านให้กับอีเมลของเราในช่องนี้ได้เลยครับ โดยที่รหัสผ่านนะครับจะต้องมีอย่างน้อย 8 ตัวนะครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถนำตัวอักษร ภาษาอังกฤษ ตัวเลขนะครับ และสัญลักษณ์มาผสมกันในรหัสผ่านได้นะครับ เมื่อสร้างรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็กดถัดไปตรงนี้ได้เลยครับ หน้าต่อไปนะครับ ให้เราเลือกตรงนี้เป็นประเทศที่เราอยู่ปัจจุบัน จากนั้นนะครับก็เลือกวันเกิด เลือกเดือนเกิด และเลือกปีนะครับ ตรงนี้จะเป็นปีคศเกิด ให้เราป้อนเข้าไปนะครับ ให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนได้เลยครับ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป หน้าต่อไปนะครับ ให้เรามาสร้างชื่อบัญชี Microsoft ชื่อนี้นะครับ เราสามารถตั้งเองได้เลยครับ จะใส่เป็นชื่อเล่น ชื่อจริงก็ได้นะครับ เมื่อตั้งชื่อบัญชีเสร็จแล้วนะครับ ให้กดถัดไป ตรงนี้นะครับ ให้กดค้างไว้เพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นนะครับ ตรงนี้จะรอนานสักหน่อยนะครับ ก็รอสักพักได้เลยครับ โอเคครับ ถ้าขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดอาจจะในภายหลัง เสร็จแล้วก็กดถัดไป ตรงนี้นะครับ ก็อ่านข้อมูลให้ดีนะครับ ถ้ายอมรับได้นะครับ ก็กดยอมรับ หน้าต่อมานะครับ ก็กดไปยัง Outlook โอเคครับ เมื่อเข้ามาหน้ากล่องข้อความของ Outlook แล้ว ให้เรากดมาที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมีอีเมลใหม่เป็น Hotmail ให้ใช้งานแบบนี้ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับ เราได้สมัคร Hotmail ในโทรศัพท์มือถือนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นอกจากเราจะมีอีเมลใหม่นะครับในการรับส่งอีเมล หรือนำไปผูกช่องทางต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะไปผูกกับเกมนะครับ หรือว่า Facebook รวมถึงแอปต่างๆนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ และถ้าเราสมัคร Hotmail แล้ว เรายังสามารถใช้บริการต่างๆนะครับของ Microsoft ได้ฟรีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel Online Xbox Windows ปฏิทินนะครับ ก็สามารถนำอีเมลนะครับที่เราสมัครใหม่นี้ไปผูกเพื่อใช้งานฟรีได้นะครับเห็นไหมครับว่าการสมัคร Hotmail มีประโยชน์หลายด้านเลยครับเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถไปปรับใช้ตามการใช้งานของเพื่อนๆได้เลยครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ